สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการซื้อมือถือนะคะ vivo กันค่ะเพื่อนๆโดยเรานะคะจะทำการสั่งซื้อนะคะผ่านทาง Shopee นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าโค้ดส่วนลดเยอะมากๆนะคะโดยวิธีการสั่งซื้อจะต้องทำยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยมาบอกกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนวันนี้นะคะใครอยากที่จะซื้อมือถือนะคะจากทาง vivo แล้วนะคะก็สามารถนะคะกดที่ตะกร้านะคะที่ขึ้นอยู่ในคลิปวิดีโอตัวนี้กันได้เลยนะคะเป็นตะกร้านะคะจากร้านค้า vivo โดยตรงเลยนะคะที่พลอยเนี่ยมีการติดให้นะคะอยู่ในตัว YouTube ค่ะหรือว่าถ้าใครนะคะไม่เห็นตะกร้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการแปะเอาไว้ให้นะคะใน description ค่ะซึ่งอันนี้นะคะพลอยก็รวบรวมมือถือนะคะหลายรุ่นมากๆเลยนะคะจากทาง vivo เนี่ยเอามารวมกันไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกรุ่นนะคะที่ตัวเองต้องการกันได้เลยค่ะโดยถ้าใครพร้อมแล้วนะคะเราไปดูวิธีการสั่งซื้อกันได้เลยนะโดยถ้าเพื่อนๆนะคะกดตัวแท็กผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะคะเขาเนี่ยจะทำการเด้งเข้าสู่ตัว Shopee โดยตรงนะคะซึ่งก็เป็นร้านค้าที่พลอยคัดมาให้แล้วนะคะว่าเป็นของทาง vivo โดยตรงเลยค่ะใครพร้อมแล้วนะคะไปดูวิธีกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะกดผ่านตัวแท็กผลิตภัณฑ์มาแล้วนะคะก็จะเด้งเข้าสู่ตัว Shopee เลยค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะกดรุ่นที่ตัวเองต้องการแล้วนะก็สามารถนะคะกดที่คำว่าซื้อโดยใช้โค้ดได้เลยนะคะหรือว่ากดคำว่าสั่งซื้อได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูนะคะแบบรวมๆก่อนนะคะว่าในร้านเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือ vivo รุ่นอะไรบ้างนะคะก็สามารถนะคะที่จะเลื่อนลงมาแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะกดเข้าที่ตัวร้านค้าของเขาได้เลยนะคะกดที่คำว่าดูร้านค้าได้เลยค่ะแล้วเพื่อนๆนะคะก็กดที่ตัวรายการสินค้านะคะก็จะมีมือถือนะคะหลากหลายรุ่นเลยนะคะมาให้เราเลือกนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกรุ่นนะคะที่เราต้องการหรือว่าต้องการซื้อกันได้เลยค่ะอันนี้นะคะพอก็จะกดเป็นตัวสินค้าขายดีให้ดูแล้วกันเนาะสมมุตินะคะว่าพอจะซื้อเป็น vivo นะคะ Y03T ตัวนี้นะคะเราก็กดเข้าไปได้เลยนะคะแล้วเพื่อนๆนะคะก็สามารถที่จะกดที่คำว่าเพิ่มไปยังรถเข็นนะคะในกรณีที่เราเนี่ยอยากซื้อมือถือหลายๆเครื่องนะคะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยเห็นแล้วอยากซื้อเลยนะคะชิ้นเดียวเลยก็กดที่คำว่าซื้อโดยใช้โค้ดตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ให้เรานะคะทำการเลือกสีที่เราต้องการนะคะหลังจากนั้นก็เลือกความจุที่ต้องการได้เลยค่ะแล้วเพื่อนๆนะคะก็กดที่คำว่าซื้อสินค้าค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยทำการกรอกชื่อที่อยู่นะคะในการรับสินค้านะคะเพื่อนๆก็กรอกให้เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงมาค่ะเพื่อนๆต้องบอกเลยนะคะว่าทาง vivo เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีโค้ดส่วนลดร้านค้ากันอยู่ด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมีโค้ดถึง300 บาทกันเลยนะคะเพื่อนๆนะหลังจากนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงมาเนี่ยเราเนี่ยยังสามารถใช้โค้ดส่วนลดจาก Shopee นะคะ top up ลงไปได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ซื้อตามวิธีที่บอยบอกนะคะเราเนี่ยจะสามารถใช้ โค้ดส่วนลดจากทาง Shopee ได้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่า Shopee เองเนี่ยเขาก็จะมีการแจกโค้ดนะคะอยู่เป็นปกติปกติอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเลขเบิ้ลนะคะวันที่ 15 วันที่ 25 นะคะหรือว่าวันปกติเนี่ยก็จะมีการแจกโค้ดส่งฟรีต่างๆนะคะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปเลือกโค้ดนะคะแล้วก็ใช้กันได้เลยนะโดยวันนี้นะคะพลอยก็จะกดเหมือนกันนะคะแล้วก็กดเลือกโค้ดส่วนลดนะคะสูงที่สุดเลยนะคะแล้วก็กดตกลงแบบนี้นั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะถ้าใครมี coin นะคะก็สามารถใช้ coin ในการ top up ตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆก็เปิดใช้ coin ได้เลยนะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะก็เลือกวิธีการชำระเงินที่ตัวเองสะดวกได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะคะการสแกน QR code นะคะการจ่ายเงินโดยบัญชีธนาคารนะคะก็เลือกวิธีที่ตัวเองสะดวกได้เลยหรือว่าจะเป็นการเก็บปลายทางก็ได้เช่นเดียวกันค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เลื่อนมาดูสรุปนะคะข้อมูลการชำระเงินค่ะก็จะมีเบี้ยความคุ้มครองค่ะซึ่งเบี้ยความคุ้มครองตรงนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการนะคะสามารถนะคะติ๊กออกได้นะคะก็จะเหลือยอดตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆ3299นะคะค่าส่ง29นะคะแล้วก็พลอยเนี่ยมีการใช้ส่วนลดนะคะที่ได้จากส่วนลดร้านค้าและ300นะคะแล้วก็ส่วนลดจาก Shopee อีก300 top up รวมกันนะคะก็เป็น600นะคะแล้วก็มี coin ที่พลอยใช้เพิ่มไปอีกนะจากโทรศัพท์นะคะ3,299นะคะก็จะเหลือเพียง 2,443 เท่านั้นเองบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วเรานะคะก็กดที่คำว่าสั่งสินค้าได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะกดสั่งสินค้าแล้วนะคะก็รออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะโทรศัพท์จากทาง vivo นะคะก็จะมาส่งให้เราเนี่ยถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะทีนี้นะคะเราเนี่ยก็จะได้รับโทรศัพท์นะคะในราคาที่ดีแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดกันได้แบบจุกๆเลยค่ะเพื่อนๆซึ่งถ้าใครนะคะอยากจะซื้อสินค้าแบบนี้นะคะก็กดที่ตะกร้านะคะที่ขึ้นอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆกดไปแล้วนะคะก็จะมีรุ่นโทรศัพท์ vivo ต่างๆนะคะให้เพื่อนๆเลือกนะหรือว่าถ้าใครไม่เห็นตะกร้าที่ขึ้นอยู่ในคลิปตอนนี้นะคะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะในตัว description เนี่ยมีลิงก์ที่พลอยเนี่ยแปะเอาไว้ให้แบบเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย